Know how to satisfy.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม้แดดบ้านเรานี่แรงดีจริง ๆ เลยนะคะ อาจจะทำให้ผิวเสียผิวดำได้เลย สวนกับกระแสผิวขาวตอนนี้โดยสิ้นเชิงค่ะ เราจะเห็นดาราที่ดังๆเนี่ยขาวนำกันมาเลยนะ โบเองก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นว่าเทรนด์กระแสเนี้ยมาแรงจริง ๆ เลยนะคะ แต่จะดูแลผิวยังไงให้ขาวอย่างปลอดภัยและมั่นใจได้นะคะ วันนี้โบมีแขกรับเชิญคนหนึ่งค่ะ ที่เขาอยากจะสรรหาอะไรมาให้ตัวเองผิวขาวได้ และเขาก็ทำสำเร็จนะคะ เดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญและเคล็ดลับของเขาในวันนี้กันค่ะ พี่มิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
นั่งนั่ งนั่งนั่ง
ผิวออร่าตลอดเลยนะคะ พี่มิ้นแบบนี้เนี่ยขาวใสตลอดเลยเจอกันทีไรเนี่ย
นี่
หรือว่าไม่ได้ออกแดดอยู่แต่ในแบบว่าอยู่ในบ้านน้องน้อยในกรงทองอย่างนี้
อืมน้อยน้อยหน่อยนะอยู่ประเทศไทยนี่พูดเลยว่าเราหลบแดดไม่ได้เลยเนาะ
อ๋อมีปัญหาผิวบ้างหรือเปล่า
ปัญหาผิวหลงจริงก็มีปัญหาเยอะนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ผิวคล้ำแล้วก็ผิวเขาเรียกอะไรผิวมันเสียง่าย
ค่ะ
เวลาโดนแดดปุ๊บเนี่ยมันจะหมองทันที
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากหมองเราไม่อยากคล้ำแต่จริงๆผิวดำไม่ผิดเลยนะ
ค่ะ
ผิวดำไม่ผิดเลยแต่ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้ผิวที่สุขภาพดีมากกว่าการที่สุขภาพดีคืออะไรสุขภาพดีคือผิวเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผิวขาว
อืมค่ะ อืม
เนียนเรียบหรือว่าขาวอมชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าคนผิวสุขภาพดี
ค่ะ อ๋อ
อ่า
และเคล็ดลับของพี่มิ้นเป็นยังไงล่ะไปแบบอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเป็นแกลลอนอยู่ในถังปะคะ
ค่ะอืม ค่ะอันนี้ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็อาบทีละ8แกลลอน เดี๋ยวนี้เลิกโอ้ยไม่ใช่
โอ้โห
คือถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมจริงๆเพราะว่าน้ำแร่กับน้ำนมเนี่ยเขามีวิตามินมีแร่ธาตุที่บำรุงผิวให้กระจ่างใส
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมเออ
แต่อ๋อแต่ว่าสมัยนี้ไปหาที่ไหนเนาะแพงก็แพงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวิวัฒนาการบ้านเราเนี่ยเขาก้าวไปไกลแล้วค่ะสามารถหาอาหารเสริมมารับประทานแล้วก็เป็นอาหารผิวที่ดูแลไปถึงระดับชั้นเซลล์ได้เลยง่ายกว่า
ไม่มีเวลา ค่ะ อืม อ๋อใช่ระดับชั้นเซลล์นะ
อืมค่ะ
พี่มินเคยให้โบไปลองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีคนทักขึ้นว่าแบบว่าโอ๊ยสว่างแบบว่าผิวใสขึ้นอันนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นบำรุงภายในหรือว่ายังไงมีอะไรที่มันไป
อืม ค่ะ อืมนะ ใช่ไหมอืม ใช่ ค่ะ อืม
ดูแลระดับชั้นเซลล์นะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวถามน้องโบดีกว่าว่าพอจะรู้ไหมว่าอะไรที่มันดูแลผิวของเราได้บ้างที่เกี่ยวกับเรื่องผิวอ่า
ที่โบเคยได้ยินเลยนะก็แบบคอลลาเจนวิตามินซีวิตามินอีหรือว่าถ้าผิวขาวก็แบบกลูตาไทโอนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่อันนี้ตรงจุดเลยใช่เลยนะคะร่างกายคนเราสามารถสร้างได้เองอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะแต่พอถึงวัยหนึ่งปุ๊บกลูตาไทโอนก็จะไม่ผลิตน้อยลงและทำให้ผิวของเราเริ่มหมองเริ่มคล้ำก็จะมีวิวัฒนาการโดยการเติมกลูตาไทโอนเข้าไปทั้งในรูปแบบของอาหารเสริมทั้งในรูปแบบของการฉีด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าเป็นตัวพี่มิ้นเองเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เลือกจะเลือกเป็นอาหารเสริมดีกว่าเพราะปลอดภัยกว่า
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เลือกแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือได้จากประเทศญี่ปุ่นมีอย.ในประเทศไทยนะคะถ้าเป็นนำเข้าก็ต้องมีอย.ต่างประเทศด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมาตรฐานต่างๆเช่นมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ อืม
ISO มาตรฐาน GMP
อื ค่ะ
จะต้องมีชัดเจนให้เราว่าเฮ้ยเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆเราสามารถเอามารับประทานได้
ค่ะ ต้องบอกอาหารเสริมที่มิ้นบอกเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะต้องรวมหลายๆอย่างรวมกันมันมีอะไรบ้างที่บอก
ค่ะ อือฮึ ใช่ถ้าเจาะลึกเลยคือดูแลระดับชั้นเซลล์เนี่ยอย่างที่พี่มินเลือกก็คือเลือกที่นวัตกรรมเขาทันสมัยที่สุดตอนนี้ก็คือเลือกสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียว
ค่ะ
เขาจะไปซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมทุกส่วนในร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
อืม
แล้วก็จะมีสเต็มเซลล์จาก rose hip แต่ rose hip เนี่ยจะไปทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีเอว มีสะโพกที่แน่น
อืม
มีรูปร่างที่ fit firm แล้วก็ระบบภายในของผู้หญิงเรานะคะจะสะอาดขึ้น
ค่ะ
และลดอาการการปวดท้องประจำเดือนได้ ที่สำคัญคือประจำเดือนมาตรงปกติด้วย
ค่ะ อืมอ่ะโอเคนั่นคือ
ชอบมาก
rose hip แอปเปิลเขียวแล้วมีอะไรอีก
มีอีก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  มี acerola cherry ซึ่งถ้าเราดึงสเต็มเซลล์จาก
ค่ะ
acerola cherry มาดูแลร่างกายของเราเป็นประจำเนี่ยเขาจะมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีทั่วไป
ค่ะ
80-100 เท่าเพราะฉะนั้นใช้ควบคู่กับกลูตาไทโอนได้
อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือมันจะเบิ้ลทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งประกายมีออร่าขึ้นมา
อืม แล้วอาหารผิวตัวอื่นๆล่ะคะ
คอลลาเจนก็มี แต่คอลลาเจนที่พี่มิ้นอยากจะบอกว่ามันดีจริงๆ คือ SOP คอลลาเจนเปปไทด์เอามาจากรังไข่ปลาแซลมอน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกนะคะ
อ่า
พวกสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ขอย้ำเลยว่าคนที่เป็นฝ้าเป็นกระ
ค่ะ
มันจะไปลดเม็ดสีที่เป็นปื้ดๆในร่างกายเราบางคนเนี่ยเป็นมานาน
อืม
10 ปี 20 ปี อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง แต่มันจางแน่ๆ
คือเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยเป็นการรวมสารสกัดจากธรรมชาติอาหารผิวที่อยู่ในหนึ่งเดียวเลยนะแอบถามพี่มิ้นดีกว่าว่าพี่มิ้นยังคงทานอยู่สม่ำเสมอไหม
ใช่ค่ะ ยังทานอยู่ค่ะ
เออแล้วถ้าแบบหยุดทานแล้วเป็นยังไงอะ
จริงๆแล้วเนี่ยหยุดทานก็ได้นะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราทานแล้วเรารู้สึกผิวเราแข็งแรง
ค่ะ
มันเหมือนมีคนกางร่มให้เราตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
เรามีความรู้สึกว่าเราไปโดนแดดโดนแสงโดนลมโดนความร้อนหรือว่าไปตากแดดมาจัดๆเนี่ย ผิวเรามันไม่พัง
แล้วแบบเห็นดีอย่างนี้เนี่ยมีอะไรดีๆมาฝากชาว108 living บ้างไหมคะ
โอ้โห ดีแบบนี้เอาวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากนะคะ
ยังไงยังไงลุยเลย
สำหรับใครที่สนใจนะคะพิเศษเลย
ค่ะ
2 กล่องค่ะ ลดทันที 40% นี่
โอ
แล้วก็มีของขวัญพิเศษให้ด้วยนะคะ
้ ค่ะ
เป็นเซรั่ม V-Lift เซรั่มนะคะสำหรับเอาไว้บำรุงผิวหน้า ให้หน้าตึง
ค่ะ
หน้าดึง หน้ายกกระชับ เสมือนการร้อยไหมเลย
แล้วมีขายไหมคะ
ไม่มีขายค่ะ
ไม่มีขายด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีขายไม่มีขาย แต่มีแต่คนอยากได
โอ้ย้ลื่นแล้วก็แบบว่าผิวรู้สึกฟูขึ้นในทันทีที่ใช้เลยอ่ะ
ค่ะ มีบ้าง ใช่ใช่ตัวนี้จะมีลาสตินวีค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะเป็น10
ค่ะ
ชนิดเลย และที่ชอบอย่างหนึ่งคือมีเห็ดหลินจือด้วย เห็ดหลินจือเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราทาเซรั่มตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยทาครั้งแรกล่ะหน้าเราจะตึง
ค่ะ ค่ะ
มันจะยกแต่ว่าถ้าทาต่อเนื่องเรื่อยๆในรูขุมขนมันจะเล็ก
อืม
แล้วก็มีดอกซากุระจากเกาหลี
อ๋อ
ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงพอผิวเราแข็งแรงเสร็จปุ๊บมันจะไม่แก่ไม่เหี่ยว แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เป็นคอลลาเจนนะคะจากปลาทะเลเนี่ยช่วยลดเลือนริ้วรอยพวกรอยเล็กๆ
ค่ะ อื
พวกตีนกาพวกนี้ค่ะ
ม
แล้วก็ยังมีสารสกัดจาก
ค่ะ
hyaluronic acid ซึ่งคนที่แพ้ง่ายผดขึ้นง่ายเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ทีแพ้ทีเนี่ยอันนี้หมดปัญหา
โหเก๋มากเล่
นี
ย
ค่ะนะคะตอนนี้นะคะมีของขวัญพิเศษให้
น่ารักมา
ติ เตรียมมาให้
กแหมมีของมาฝากโบตลอดเลยขอบคุณนะคะพี่มิ
นี่ขอบคุณค่ะเป็นกลูต้าเอสซีนะคะแล้วก็ตัววีลิปเซรั่มให้ไปเลย
น ได้เลย เดี๋ยวน่าจะตึงเหมือนพี่มินบ้างแล้วนะคะ
ได้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มินมากเลยนะคะโบเชื่อเลยว่าพี่มินเนี่ยอยากจะให้สาวๆชาว108 living เนี่ยขาวใสอมชมพูแล้วก็ดูเต่งตึงสุขภาพดีด้วยวันนี้ขอบคุณพี่มินสำหรับเคล็ดลับดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ